สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ ในปีพุทธศักราช 2568 ครึ่งปีแรกนะคะ 6 เดือนแรกมกราไปจนถึงมิถุนาค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภาพรวมแล้วเราจะไปเจาะสิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์สำคัญหรือเรื่องราวสำคัญจนครบ 6 เดือนค่ะ เอาละค่ะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะ คลิปการพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีแรก เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวของความเชื่อค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ มาแล้วนะคะ กับคนที่เกิดในเกณฑ์ของคนนักษัตรมะโรงนะคะมา ถือว่าเราก็คือมะโรงคือกันเด้อนะคะ เรามาฟังเรื่องราวของคุณกันดีกว่ากับนักษัตรมะโรงนะคะ เอาเป็นภาพรวมก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเจาะกันทีละเดือนกัน ในภาพรวมของดวงการงานนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกต้องอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีแต่เรื่องราวดีๆนะ ชื่นมื่นหัวใจกันเลยทีเดียวนะคะ จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้านะคะ ดวงเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน เป็นมิตรที่ดีด้วย ดังนั้นมิตรไม่ดีคุณตัดทิ้ง มิตรดีนะคะ ก็ยังคงสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนใครที่คิดกับคุณไม่ดีเขาจะแพ้ทางหรือมีเกณฑ์เข้าใจคุณใหม่เกิดขึ้นค่ะ การงานจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ปัญหานะคะในด้านต่างๆ หรือความขัดแย้งต่างๆ จะมีความเบาบางคลี่คลายลงตัวมากขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันจะมีเรื่องของบริวารเข้ามาเกี่ยวพันกับดวงงานของคุณนะคะ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าคนที่เคยคิดกับคุณไม่ดีในฐานะผู้ร่วมงานเพื่อนนะคะ หรือบริวารนะลูกน้องลูกจ้าง และอาจจะกลับมาคิดเป็นมิตรที่ดี แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ เพราะอย่าลืมว่าเขาเคยที่จะมีพลังงานลบใส่เรา ให้ระมัดระวังนะคะ จะถูกเพื่อนหรือคนที่เราไว้ใจนะคะ ขโมยผลงานดังนั้นไม่ควรไว้ใจใครนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะถูกลอกเลียนแบบนะคะ หรือถ้าคุณเป็นต้นฉบับนะในเรื่องการผลิตสินค้าคิดโลโก้ก็จะมีคนก๊อปปี้คุณนะคะ งานของคุณทำออกมาดีมากๆ มีคนก๊อปปี้แล้วส่งนายก่อนนะ เพราะฉะนั้น ความลับที่เกี่ยวกับบริษัท ความลับที่เกี่ยวกับงานธุรกิจของคุณจำเป็นต้องเก็บไว้เป็นความลับพอสมควรนะคะ แต่ถ้าเป็น ในกลุ่มของหุ้นส่วนยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ก็ให้ระมัดระวังลูกน้องลูกจ้างก็แล้วกัน ทีนี้เรามาเจาะในภาพรวมนะคะของคนนักษัตรปีมะโรงในด้านการเงินภาพรวมครึ่งปีแรกนะคะ ยังถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบฟุกๆนะคะ มีเจ้านายนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนไม่ดีบริวารแต่ดีด้านเจ้านาย ทีนี้เจ้านายก็ยังมาดีในตำแหน่งของดวงการเงินของคุณด้วย นั่นยิ่งส่งผลให้คุณได้รับการสนับสนุนชี้ช่องนะคะทางผลประโยชน์รายได้มากขึ้นหรือคุณอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณได้พบเจอช่องทางการสร้างรายได้เสริมหรือ connection ที่ดีหรือรายได้การเงินที่ดีในการลงทุนอะไรใหม่ๆนะถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เราศรัทธาหรือว่าเรารักและเคารพนะคะ ดวงของคุณจะมีเกณฑ์ได้ลงทุนต่างๆจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีมีกำไรดีนะคะเขาเรียกว่ามีผู้นำที่ดีนั่นแหละแต่ไม่ควรไว้ใจใครหากให้เงินใครยืมในช่วงนี้นะคะมีโอกาสนะที่ปีนักษัตรมะโรงน่ะจะเสียทั้งความรู้สึก เสียทั้งเงินด้วยนะและเสียทั้งมิตรภาพหรือ หมดหายไปได้เลยของมีค่า อยู่ในบ้านเก็บให้มันมิดชิดขึ้นเอาเป็นว่าข้าวของถ้าเสียหายไปแล้วมันเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดและคุณจะมาเจ็บใจตัวเองที่หลงไว้ใจจริงๆแล้วคุณอาจจะเผลอเลยแล้ววางล่อวางเผลอเขาหยิบไปคุณจับมือใครไม่ได้แล้วสุดท้ายคนที่จะต้องเสียใจคือคุณอันนี้ฝากเตือนเอาไว้นะคะการเงินดีพอเข้ามาดีมันก็ดูเรามีชีวิตที่ดีขึ้นคนก็หวังคอยที่จะฉกฉวยในเรื่องของผลประโยชน์บ้างแหละนะคะหรือจะเข้ามาในเรื่องของการหยิบยืมเงินจะมีเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกปฏิเสธคนให้เป็นนะคะเพราะว่าโอกาสสูญทรัพย์สูงมากๆในเรื่องของการให้เงินใครยืมก็ตามถ้าอยากจะให้เงินใครยืมแนะนำว่าทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ภาพรวมครึ่งปีแรกด้านความรักของนักษัตรมะโรงนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ที่แปรปรวนนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณจะรู้สึกแบบ หงุดหงิดไปหมดเลยทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไปหมดเลยความรักของคุณน่ะถ้าจะให้ระวังเป็นเดือนๆต้องระวังเดือน3นะคะเดือน3ก็คือเดือนมีนาระมัดระวังเดือนมีนามากๆความรักอาจจะอยู่ในเกณฑ์อิ่มตัวหรือว่าสิ้นสุดได้นะถ้าผ่านมีนาไปแล้วก็ถือว่าจะดีค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรัก ถ้าเป็นเกณฑ์รักเก่าก็จะเข้ามาเด่นที่สุดคือเดือนมกรานอกนั้นนะเกณฑ์ความรักคนโสดไม่ค่อยเด่นละนะคะถ้าผ่านมกราคุณยังว้าเวอยู่ยังเงียบเหงาอยู่ทำใจครึ่งปีแรกอาจจะยังโสดอยู่นะคะแต่โสดแล้วไปพุ่งเป้าเรื่องการเงินถือว่าดีนะ ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะมีความรักกันดีอยู่เป็นสามีภรรยามีความรักดีต้องระมัดระวังนะคะฟังหูไว้หูระวังคนที่มานินทาว่าร้ายหรือใส่สีตีไข่ทำให้เรากับคนรักของเราเข้าใจกันผิดต้องระมัดระวังค่ะในด้านสุขภาพนะคะในช่วงนี้ เอาเป็นว่าถ้าเป็นคุณสุภาพบุรุษอะให้ระมัดระวังเรื่องระบบต่อมไร้ท่อต่อมลูกหมากพวกต่อมต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์นะกระเพาะปัสสาวะนะคะถ้าเป็นคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเช่นเหมือนกันเนาะ เรามาระวังเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือปวดหน้าท้องปวดท้องน้อยปวดประจำเดือนนะคะก็ต้องอาจจะต้องพบแพทย์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะ การทำบุญหนุนดวงชะตาทำได้ทุกอย่างค่ะแล้วแต่คุณเลยอยากทำแบบไหนทำได้เลยนะคะเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณแต่แนะนำว่าทำบุญด้านการให้ต่อยอดด้านความรู้ดีกว่าค่ะไม่ว่าคุณจะช่วยเด็กที่เขาด้อยโอกาสหรือช่วยคนที่เขาประกอบงานสัมมาอาชีพเพื่อเอาเงินไปดูแลครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเจอตรงไหนก็ อุดหนุนเขาก็แล้วกันนะคะเขาเรียกต่อยอดให้เขาได้มีชีวิตมีกินมีอิ่มได้เป็นมื้อๆไปก็ให้ลองทำดูแต่แนะนำนะคะเราต้องชาญฉลาดในการทำบุญด้วยนะคะอ่ะ เรามาเจาะดวงกันดีกว่านะเจาะแบบเด่นๆแล้วแต่ละ วะเดือนเลยละกันแต่ละเดือนนะคะช่วงเดือนมกรานะคะคนที่เกิดปีนักษัตรมะโรงนะมกราเป็นเดือนที่ดีค่ะยังเป็นเดือนที่ได้พบเจอมิตรภาพเก่าๆได้เจอเพื่อนฝูงได้กลับมาย้อนวัยรำลึกถึงความหลังได้กลับไปสู่งานคืนสู่ญาติ แล้วในเดือนมกราก็เป็นเดือนเด่นในด้านของการได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะคุณอาจจะเปิดร้านหรืออาจจะทำธุรกิจหรือว่ามีหุ้นส่วนได้เจอ connection ใหม่ๆก็จะเป็นช่วงของเดือนมกราด้วยบางดวงชะตาก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆการวิ่งนะคะมินิมาราธอนการออกกำลังกายการตั้งเป้าเรื่องสุขภาพเนาะมกราเหมือนเป็นเดือนเปิดฤกษ์เปิดชัยกับชาวนักษัตรมะโรงค่อนข้างดีเลยนะถือว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะนะคะมีรายรับมากเขาเรียกว่าถ้าเป็นรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายแห่งความสุขเนาะเป็นรายจ่ายเพื่อสังคมเพื่อนฝูงการพบเจอไปทำกิจกรรมและเดือนนี้ถ้าจะมีรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเกี่ยวกับเรื่องลงคอร์สฟิตเนสนะไปลงคอร์สโยคะแล้วแต่ไปลงทิปเม้นบำรุงหน้า เปิดมาก็มกราก็คือมีความสุขอยู่ค่ะพอเข้าสู่เดือนกุมภานะคะ จะเป็นเดือนที่อยู่ดีๆคุณก็ shutdown ตัวเองเนาะเพื่อตั้งสติมกราเที่ยวให้สุดลุยให้สุดเอาให้สุด เอาให้แบบสนุกสุดเหวี่ยงพอกุมภาคุณเหมือนชักปลั๊กในเรื่องของการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตอย่างแบบว่าใช้จ่ายเงินอย่างเต็มที่คุณหยุดแล้วกุมภาเป็นเดือนที่คุณตั้งสตินะและเริ่มที่จะโฟกัสที่เป้าหมายการทำงานเนี่ยในช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นและเริ่มตัดบทบาทเริ่มตัดการใช้เงิน เริ่มกลับมาสู่การวางแผนชีวิตนะคะรวมถึงถ้าเป็นเรื่องการงานก็เริ่มเข้าสู่ระบบระเบียบมากขึ้นนะคะมีความใจเย็นสูงมีสมาธิมากมีความนิ่งมีการจัดระเบียบชีวิตค่อนข้างชัดเจนการเงินเริ่มไม่ใช้นะคะและไปรวมถึงความรักก็เริ่ม ถ้าเป็นคนโสดน่ะเดือนนี้ยังโสดอยู่นะเริ่มปล่อยวางความรักมากขึ้นไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรคนมีคู่ก็มีความใจเย็นมากขึ้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะเป็นเดือนแห่งสติปัญญานะคะเป็นเดือนแห่งการปล่อยวางเพื่อเข้าสู่โหมดชีวิตละ ไปต่อค่ะพอเข้าสู่เดือนมีนานะคะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ หรือว่าถ้ามีแผนจะไปเที่ยวอันไหนอีกหรือว่ามีแผนจองโรงแรมไว้ทุกอย่างจะถูกแคนเซิลหรือเลื่อนนะคะหรือยกเลิกจะมีเกณฑ์ยกเลิกในสิ่งที่คุณวางแผนไว้อย่างกระทันหันเกิดขึ้นในเดือนมีนาอะไรที่คาดการไว้มักจะทำไม่ได้มักจะคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปหรือยกเลิกก็จะเป็นช่วงของเดือนมีนานะคะเป้าหมายบางอย่างการรองานนะคะการรอเรียกสัมภาษณ์ทุกอย่างจะเคลื่อนไปหมดเดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกอย่างอยู่ เขาเรียกว่าไม่อยู่ในแผนการเรานะคะเหมือนโชคชะตาแบบว่าต้องลุ้นไปในแต่ละวันเลยนะมีนายังกะเกณฑ์ชีวิตไม่ได้นะยังลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆไม่ได้เพราะงั้นมันจะลุ้นไปหมดเลยนะว่าคนจะเยอะไหมจะขายได้หรือเปล่านะมีนาเป็นเดือนที่เหมือนทำอะไรมักจะเจอในเรื่องของอุปสรรคและความผิดพลาดนะคะหรือใครที่เคย เสนอตัวนะคะว่าจะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือว่าไปขอร้องใครสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะสุดท้ายเขาทิ้งสัญญาเขาสุดท้ายเขาไม่รักษาสัญญาดังนั้นต้องระมัดระวังเดือนมีนานะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรมะโรงนะไปต่อค่ะเข้าสู่เดือนเมษาเดือน4นะคะเดือน4เป็นเดือนที่คุณอยู่ในเกณฑ์เหมือนคนปิดทองหลังพระนะคะมีเกณฑ์ได้ ไปช่วยเหลือผู้คนนะอย่างเช่นถ้าอยู่ในดวงงานเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ได้ ช่วยคนมากขึ้นในเรื่องของการเคลียร์ปัญหางานคุณเป็นคนเก่งเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความเก่งเก่งแบบเก่งมากๆของคุณเลยและมักจะมีคนมาไหว้วานขอความรู้ขอคำแนะนำหรือให้คุณช่วยงานอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วคุณก็เต็มใจด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงของเมษาเป็นช่วงที่คุณจะได้ทำหรือทดลองงานใหม่ๆพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆพบเจอในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป้าหมายชีวิตใหม่ๆรวมถึงคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าตั้งหลักชีวิตได้นะถือว่าภาพรวมเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับการได้ทดลองหรือทำอะไรใหม่ๆเปิดงานเปิดโครงการเปิดห้างร้านโอ้โหเมษาดีมากๆนะจริงๆแล้วจะมีมกราดีกับเมษาดีนะคะสังเกตว่าจะเป็นปีใหม่ที่เป็นแบบว่าสากลกับปีใหม่ไทยเนาะคุณจะดวงดีมากๆนะคะพอเข้าสู่เดือนพฤษภาการเงินโดดมาที่สุดเลยค่ะการเงินเขาเรียกแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่การเงินจากรายได้หลักที่เป็นเงินประจำของคุณนะอาจจะมาจากรายได้เสริมนะคะถ้าคุณเหมือนมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะสมมุติคุณมีธุรกิจร้านอาหารส่วนตัวคุณขาย ต้มยำกุ้งเนี่ยได้โหวันละ4หม้อ400หม้ออะสมมุตินะสมมุติ แต่งวดนี้คุณจะขายไม่ถึงแต่คุณดันไปเจอเมนูอื่นที่นอกสายตาคุณเช่นไข่เจียวหมูสับอย่างเงี้ยไม่เคยขายดีเลยอยู่ดีๆขายดีแซงหน้า ต้มยำกุ้งอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ จะมีรายได้มาจากสิ่งที่คาดไม่ถึงมาจากพรสวรรค์มาจากพรแสวงมาจากรายได้เสริมการเงินเป็นกอบเป็นกำมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะและในช่วงพฤษภานะคะใครที่เก่งศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีด้านความบันเทิงจะโดดเด่นเป็นพิเศษจะมีรายได้จากตรงนี้นะคะจากความสามารถของคุณโดยเฉพาะรำไทยดนตรีสากลดนตรีอะไรก็ตามแต่นะคะ ศิลปะวัฒนธรรมนะคะจะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษเป็นช่วงเวลาของคุณพาตัวเองออกมาสร้างรายได้เสริมนะคะต่อมาในช่วงเดือนสุดท้ายก็คือเดือนที่6ก็คือเดือนมิถุนาเดือนนี้เป็นเดือนคลังปัญญาเป็นเดือนปัญญาของคุณสังเกตให้ดีนะคะปีนักษัตรมะโรงนอกจากจะมีสมาธิดีแล้วนะคะยังมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมหรือพรแสวงที่สร้างรายได้นะคะและปัญญาที่เปิดรับดังนั้นนะคะดวงของคุณน่ะมักจะได้ทำอะไรใหม่ๆได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆได้ทดลองเรียนรู้กับสิ่งที่ไม่เคยทำออกจากกฎหรือฉีกกฎเดิมๆความกลัวหายไปกล้าเรียนรู้กล้าทดลองกล้าไปลงคอร์สกล้าแสวงหาความรู้บางคนนะคะถ้าเป็นนักษัตรมะโรงเนี่ย อาจจะได้เรียนต่อปริญญาโทหรือไปต่อปริญญาเอกทำงานวิจัยสำเร็จทำทีสิสสำเร็จนะคะและเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนรู้ซึมซับออกมาได้ดีสอบก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะแข่งขันก็ไปในทิศทางที่ดี เรียนต่อไปลุ้น การใช้สมองความรู้ความสามารถในต่างประเทศก็โดดเด่นค่ะดังนั้นนะคะนักษัตรมะโรงเป็นนักษัตรที่ปัญญาดีในรอบครึ่งปีแรกทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะเมื่อดวงของคุณน่ะมันขึ้นอยู่กับพลังงานของความรู้ความสามารถและพรสวรรค์พรแสวงจงใช้มันให้เกิดประโยชน์คุณจะสร้างรายได้ได้มหาศาลในช่วงครึ่งปีแรก ยกตัวอย่างนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นคนที่ดีดจะเข้เก่งๆอ่ะลองมาดีดออกมาให้โลกใบนี้มันเห็นว่าคุณเก่งกาจแค่ไหนและนั่นแหละค่ะจะเป็นช่องทางรายได้เสริมโดยที่คุณคาดไม่ถึงจงค้นหาความเป็นตัวตนถ้าค้นหาไม่ได้ก็เรียนรู้มันและสร้างมันณบัดนี้ครึ่งปีแรกทำเงินได้จากตรงนี้มากมายมหาศาลค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะโดยเฉพาะคนที่อยากจะมีตัวตนในโลกออนไลน์หรือมีอยู่แล้วแต่ไม่ปังรอบนี้จะปังมากๆและดวงเด่นในโลกออนไลน์ก็จะเป็นมกรากุมภานะคะเมษา พฤษภาและก็มิถุนาเดือนที่เสียของคุณมีเดือนเดียวค่ะคือเดือนมีนาเท่านั้นเองนะคะ ความรักนะคะ คนโสดจะสนุกกับการใช้ชีวิตโสดค่ะ จะไม่โหยหา ส่วนคนมีคู่ และอาจจะได้มีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์และจะเสียเงินเกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับการเรียนนะคะ มากขึ้น ทั้งงานเรียนหลักแล้วก็งานเรียนเสริมนะคะ แล้วก็นันทนาการต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรค่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะคะสำหรับปีนักษัตรมะโรงมีความสุขมากๆค่ะ คุณเก่งมากๆที่ผ่านช่วงเวลามามากมายก่ายกองแล้วมาณวันเนี้ยเข้าสู่ปีใหม่แล้วก็มีความสุข ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วย